โศกนาฏกรรม ร.8 วันศุกร์ที่ 16 ตุลาคม 2567 ประหารชีวิต 3 จำเลยคดีสวรรคต เฉลียว ชิต บุศย์ ตอนจบ โดย รุ่งเรืองปรีชากุล กรณีสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร รัชกาลที่ 8 แห่งพระบรมราชวงศ์จักรี นับเนื่องตั้งแต่วันเกิดเหตุในเช้าวันอาทิตย์ที่ 9 มิถุนายน 2489 จนถึงปัจจุบันในปี 2567 ก็เป็นเวลาล่วงเลยมาแล้วถึง 78 ปี และตราบถึงปัจจุบัน กรณีสวรรคตของรัชกาลที่ 8 ก็ยังเป็นปมปริศนาที่มีการกล่าวถึงไม่จบสิ้น ซึ่งขึ้นอยู่กับว่าฝ่ายใดจะเป็นผู้ยกขึ้นมาพูดถึงและใส่ร้ายป้ายสีกัน เนื่องจากในช่วงที่เกิดกรณีสวรรคตนั้น สภาพและบรรยากาศของการเมืองไทยล้วนมีผลต่อเนื่องมาจากการเปลี่ยนแปลงการปกครองในปี 2475 อันเป็นจุดหัวเลี้ยวหัวต่อของความขัดแย้งของคณะราษฎรระหว่างสายพลเรือนที่นำโดยนายปรีดีพนมยงค์กับฝ่ายทหารที่มีจอมพลป.พิบูลสงครามเป็นผู้นำ จนนำไปสู่การทำรัฐประหารในปี 2490 ของคณะทหารแห่งชาติโค่นล้มกลุ่มการเมืองสายนายปรีดีและหลวงธำรงนาวาสวัสดิ์ในที่สุด การรัฐประหารยึดอำนาจกลุ่มปรีดีพนมยงค์ของจอมพลป.พิบูลสงครามในปี 2490 ที่ใช้เงื่อนไขกรณีสวรรคตร.8 เป็นสารตั้งต้น เริ่มจากการใช้กระบวนการปล่อยข่าวลือทำลายคู่ต่อสู้ คือกลุ่มการเมืองสายนายปรีดีพนมยงค์ที่เป็นสายพลเรือนของคณะราษฎร พร้อมๆกับการดึงสถาบันเข้ามาอยู่ในวังวนทางการเมือง พร้อมด้วยการปล่อยข่าวลือเรื่องน้องฆ่าพี่ และทำให้นายปรีดีต้องลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในเดือนสิงหาคม 2489 และหลวงธำรงนาวาสวัสดิ์ได้รับการสนับสนุนจากกลุ่มการเมืองของฝ่ายนายปรีดีให้ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีแทน จนในที่สุดก็มีการยึดอำนาจรัฐบาลของหลวงธำรงนาวาสวัสดิ์ในวันที่ 8 พฤศจิกายน 2490 อย่างไรก็ตาม ข้อมูลทางวิชาการเกี่ยวกับประวัติศาสตร์การเมืองของไทยได้ถูกบันทึกไว้ว่า ในวันที่ 8 พฤศจิกายน 2490 คณะทหารแห่งชาติที่มีพลโทผินชุนหวันได้นำกลุ่มทหารนอกราชการซึ่งนิยมจอมพลป.พิบูลสงครามก่อรัฐประหารยึดอำนาจการปกครองประเทศจากรัฐบาลหลวงธำรงนาวาสวัสดิ์โดยจอมพลป.ได้รับเชิญจากคณะทหารแห่งชาติให้มาเป็นหัวหน้าคณะรัฐประหารและเป็นผู้บัญชาการทหารแห่งประเทศไทยอันเป็นตำแหน่งที่คณะรัฐประหารตั้งขึ้นในเวลาต่อมา ในการรัฐประหารครั้งนี้ คณะรัฐประหารได้ตั้งข้อหารุนแรงกล่าวหานายปรีดีพนมยงค์เป็นผู้บงการลอบปลงพระชนม์รัชกาลที่ 8 พร้อมทั้งได้นำกำลังทหารและใช้รถถังบุกยิงทำเนียบท่าช้างวังหน้า อันเป็นที่พำนักอาศัยของนายปรีดีและครอบครัว เพื่อจะจับกุมตัวนายปรีดี แต่นายปรีดีหลบหนีไปได้ภายใต้การอารักขาของทหารเรือ และได้อาศัยฐานทัพเรือสัตหีบ เป็นที่หลบภัยอยู่ชั่วระยะหนึ่ง ก่อนจะได้ความช่วยเหลือจากสถานทูตสหราชอาณาจักร และสถานทูตสหรัฐอเมริกา เดินทางต่อไปยังประเทศสิงคโปร์ ซึ่งในระหว่างนั้น ทางการไทยภายใต้อำนาจของจอมพลป.พิบูลสงคราม นอกจากจะออกหมายจับนายปรีดีในคดีลอบปลงพระชนม์แล้ว ยังขอให้ทางการสหราชอาณาจักรส่งตัวนายปรีดีในฐานะผู้ร้ายข้ามแดน กลับมาดำเนินคดีในประเทศไทย แต่ทางสหราชอาณาจักรปฏิเสธที่จะให้ความร่วมมือ นายปรีดีพนมยงค์หลบอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์จนถึงปลายเดือนพฤษภาคม 2491 จากนั้นจึงเดินทางต่อไปยังประเทศจีนแผ่นดินใหญ่ และหลังจากลี้ภัยอยู่ในประเทศจีนจนถึงต้นปี 2492 นายปรีดีก็ได้ลักลอบกลับเข้ามาในประเทศไทย เพื่อต้องการจะยึดอำนาจคืนจากจอมพลป.พิบูลสงคราม โดยได้ก่อการรัฐประหารในวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2492 ซึ่งมีนายทหารเรือและอดีตเสรีไทยเข้าร่วม แต่ทำการไม่สำเร็จต้องกลายเป็นกบฏวังหลวง และหลังจากการยึดอำนาจล้มเหลว นายปรีดีก็ได้ลี้ภัยกลับไปอยู่ประเทศจีนอีกครั้ง ก่อนจะย้ายไปอยู่ประเทศฝรั่งเศส และนับตั้งแต่นั้นมาก็มิได้กลับมาประเทศไทยอีกเลย จนกระทั่งถึงแก่อนิจกรรมที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส เมื่อวันที่ 2 พฤษภาคม 2526 ขณะมีอายุ 82 ปี ส่วนจอมพลป.พิบูลสงครามได้เถลิงอำนาจหลังการรัฐประหารในปี 2490 โดยได้ขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเป็นครั้งที่ 2 ในวันที่ 8 เมษายน 2491 และดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีจนถึงวันที่ 16 กันยายน 2500 ก็ได้ถูกจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ทำการรัฐประหารยึดอำนาจด้วยหลายๆสาเหตุด้วยกัน ประการสำคัญก็เนื่องมาจากการที่จอมพลป.พยายามที่จะรักษาอำนาจของตนเอง ด้วยการหาฐานเสียงสนับสนุนจากประชาชนหลังจากที่ครองอำนาจมายาวนานถึง 9 ปี 161 วัน แทนการพึ่งอำนาจจากตำรวจและทหาร ซึ่งในช่วงเวลานั้น สภาพการทางการเมืองของไทยตกอยู่ในสภาพการเมืองแบบสามเส้า คือนอกจากฝ่ายจอมพลป.พิบูลสงครามแล้ว อีกสองฝ่ายก็คือกลุ่มของจอมพลผินชุนหวัน และพลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์บุตรเขยของจอมพลผินที่คุมอำนาจตำรวจในเวลานั้น โดยก่อนหน้าที่จอมพลป.พิบูลสงครามจะถูกจอมพลสฤษดิ์ยึดอำนาจ จอมพลป.ได้จัดตั้งพรรคเสรีมนังคศิลาขึ้นมาสนับสนุนอำนาจของตนเอง กระทั่งมีการเลือกตั้งทั่วไปในวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2500 และการเลือกตั้งครั้งนี้ถูกบันทึกว่าเป็นการเลือกตั้งที่สกปรกที่สุด เพราะจอมพลป.ได้กระทำทุกวิถีทางที่จะชนะการเลือกตั้งให้ได้ ภายหลังจากจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ทำการรัฐประหารยึดอำนาจจอมพลป.พิบูลสงคราม ได้ลี้ภัยทางการเมืองไปอยู่ประเทศญี่ปุ่น จนถึงแก่อสัญกรรมในวัย 66 ปี เมื่อวันที่ 11 มิถุนายน 2507 สำหรับคดีสวรรคตร.8 ได้ใช้เวลาในการพิจารณาคดีถึง 8 ปี นับตั้งแต่วันเกิดเหตุ จนกระทั่งสิ้นสุดในชั้นศาลฎีกา เมื่อวันที่ 12 ตุลาคม 2497 สมัยรัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงคราม โดยศาลฎีกาพิพากษาว่า พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล เสด็จสวรรคต โดยถูกคนร้ายลอบปลงพระชนม์ และได้พิพากษาประหารชีวิตจำเลย 3 คน คือนายเฉลียว ปทุมรส อดีตราชเลขานุการในพระองค์ นายชิต สิงหเสนี มหาดเล็กรับใช้ประจำห้องพระบรรทม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล และบุตรปัทมสริน มหาดเล็กรับใช้ประจำห้องพระบรรทม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล อนึ่ง ขอส่งท้ายเกี่ยวกับกรณีสวรรคต ที่เปิดเรื่องในตอนแรกด้วยวรรณกรรมอมตะเรื่องสี่แผ่นดิน ของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมช ซึ่งได้สะท้อนภาพเหตุการณ์ผ่านอารมณ์ความนึกคิดแม่พลอย ตัวละครเอกของเรื่องสี่แผ่นดิน ที่มีชีวิตผ่านมาสี่รัชกาล ตั้งแต่รัชกาลที่ 5 ถึงรัชกาลที่ 8 โดยใช้วันสวรรคตในหลวงรัชกาลที่ 8 เป็นฉากสุดท้ายของงานวรรณกรรมชิ้นเอกเรื่องนี้ว่า ไม่น่าเลย พลอยนึกในใจ ยังหนุ่มแน่น สวยงามออกปานนั้น ไม่น่าเลย แต่ก็สวรรคตไปแล้ว ทั้งที่ทรงเป็นพระเจ้าอยู่หัว มีคนรักทั้งแผ่นดิน บรรทมอยู่ถึงบนพระที่นั่ง แวดล้อมไปด้วยราชบริพาร ความตายยังจู่เข้าไปถึง เย็นวันนั้น วันอาทิตย์ที่ 9 มิถุนายน 2489 น้ำในคลองบางหลวงแห้งเกือบขอดคลอง หัวใจพลอยที่อ่อนแอด้วยโรคและความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวง ก็หลุดลอยตามน้ำไป รุ่งเรืองปรีชากุล วันเสาร์ที่ 26 ตุลาคม 2567